ยอมมอบตัวซะดีๆยกมือขึ้น
ยกให้โง่บ่บักห่ามึง เดี๋ยวกูต่อยหน้าแหก
มึงยื่นหาที่แตกว่าต่อยกูแน่นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจมอบตัวซะดีๆ
มอบตัวมึงก็จับกูติ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจล้อมหมดแล้ว
ยอมมอบตัวซะด้วยดี
มึงตามกูบ่ทันดอก
ถ้ามึงไม่หยุดกูยิงจ้ามันไปแล้ว
ก็ตามมันไปสิวะ
กูบอกให้มึงหยุด
กูบอกให้ยิงยางมัน
เอาซอยกูแน่ซอยกูแน่เว้ยมันหนีไปแล้วกูคือยิงกูถือกวะหยุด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 
หยุดมึงก็จับกูติ
เฮ้ยยางมันแตกแล้วซ้ำไม่สูซ้ำซ้ำกูบ่หูเลี้ยงน้ำเด้อยอมมอบตัวซะดีๆยกมือขึ้น
ยกให้โง่บ่บักห่ามึง เดี๋ยวกูต่อยหน้าแหก
มึงยื่นหาที่แตกว่าต่อยกูแน่จ้ามันมาหาเราแล้ว
กูเห็นแล้ว
โอ้ยบ่ไหวแล้วคือเก่งคักแท้เว้ย
เก่งแล้วน้อกูจาพนม
โอ้กระทืบกูแห้งแท้
มึงบ่ยิงกูต่อย
เออบักฮานี่มันเก่งโพดเนาะโอ้ยก็ยิ่งไปถือวะคือบ่ลบเก่งแท้ กูว่าแล้วกูสิโดนหมัด
มึงว่ากูเก่งบ่
โอ้ยกลับบ้านแล้วมันเก่งมันเก่ง กูยอมมึงแล้ว คำลุก จ้าลุกกลับ
มึงอย่ามาสาบกูอีกเด้อ